สบายดี สบายดี กำลังบักไม้พี่น้อง บักต้นไม้ ต้นไม้ยางใหญ่ โอ้ 20 กว่าเมตรพู้นแล้ว จนได้เอารถไถดึงนี่นะพี่น้องเอ้ย เอารถไถดึง อย่ามันลงใส่ขัวเนี่ย เอารถไถดึงเนี่ย โอ้ รถไถสองคันนี่ดึงสลิง เอาสลิงผูกใส่ก้นรถไถสองคันนี่ดึงพี่น้องเอ้ย ขายเบิ่งใกล้กะย้าน โอ้ โอ้ ยุงไม้ยาง สูง สูง กำลัง กำลัง เห็นแต่สายสลิงดึงนี่ สายสลิง โอ้ย นี่ สายสลิงดึง เพราะมันสูงโพด ดึงบ่อยากให้มันลงใส่ขัว อย่ามันลงใส่ขัวเนี่ย อย่ามันลงใส่ขัวนี่พี่น้อง นี่ ผู้ ขัวเหล็กเฮา ได้ที่แล้วนี่ จักหน่อย จักหน่อยก็หักโลดแล้วนี่ กำลังตอนนี้ไปติดรถไถพี่น้องเอ้ย ไปติดรถไถเลย เสียงรถไถดังนะ เอาละพี่น้อง ไม้ใหญ่กำลังสิลง เอารถไถดึงตอนนี้นะ รถไถก็สองคัน มันกำลังตัดพี่น้อง จักหน่อยก็ลงแล้วนี่ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง มันสิลงแบบใด คือคิดอยู่บ่ บ่ให้มันลงใส่ขัวเด้ คันสลิงขาดถือว่าลงใส่ขัวโลด มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 โอ้ ป๊าด ไปเบิ่งใกล้ๆ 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 แต่มันจักแมตรอีกตัวนี้เนาะ สูสีกันแล้วกับตัวน่ะ
ไว้ได้ ไว้ได้ รถเข้ามาได้
<laughs> รถขนทรายเข้ามาแล้วได้นี่ มาซื้อหลูดต้นงามกว่าต้นนั้นเนาะ
แม่น
โอ้ย คือไม้ยูงสูงกว่าไม้ยาง ตัดไม้ยางไปอันเข้าโฮงงานเฮ็ดไม้จิ้มแข้ว เอาไม้ยางสิไปเฮ็ดไม้จิ้มแข้ว หนามหมากจับขาดเส้นหนึ่งบ่นี่ หลุดขาดเส้นหนึ่งเนาะ เอ้า โอ้ พี่น้อง คักอีหลี ความใหญ่ของไม้ อุ้ย สูงอุดหลูดเลย ซื่อขนาด ขายื่นบ่ถืกม้าลายนี่ อย่างน้อยหนึ่งก็สิถืกม้าลายครับ น่ะ เกือบถืกม้าลาย อย่างน้อยหนึ่ง ถืกม้าลายนี่ก็ได้เฮ็ดม้าลายให้เขาอีกแล้ว โอ้ ทีมงานรถไถสองคัน พวกนี้พวกกินไม้พวกนี้ เฮ็ด
พอกินแล้ววะ
5 เมตรบ่ 6 เมตร 62 สองท่อน ได้สองท่อน สองท่อน
ท่อนหนึ่ง 5 ท่อน 6 ก็ได้ แต่ก็มันโพด ตัวแรกกระตุกไปแล้ว นั่นแล้ว มีมันตกไปได้ทางจนบวบนี่
กะยังมันสิวอันนี้ สิวลักม้าลายหยังวะ
ทางบวบนี่เฮาบ่หักเนาะ
<laughs> โอ้ ดีดดงโลด ตันทางตันทาง ผู้เพิ่นสิมา มันมาบ่ได้
พี่ด้วยน้อง กิ้งไปพุ่นด้วยนะตัวนี้
ไม้ใหญ่
ทางผมมาพี่ ทางลากมาลายนะ
โอ้ย จับย่อเว่งมาโลด <laughs> ไม้บักใหญ่เฮ้ย ใครอยู่มันลงค่อยนี่งัดกันเนาะ
บ่ได้เปิดไฟ
ตันตึกเลย หาบ่อนป่องก็บ่มี
วางดู บ่หักง่ายที่ลางมาลายนะ
เกือบ 100 ไปแล้ว
ตันตึก
ติ่งเอาง่ามันแถวนั้นก็ได้เบิด
ลงเตานั่นก็มี
เป็นแป้นเบิดแหละ ไม้มันแก่นแล้ว
ต้องมือขึ้นก่อน ถอดหมอนไว้มันงัดได้
เออ แม่น มันจะสิไปไวนี่ เอา ถอด
งัดอย่างเดียว
ไม้โดนแล้วมันเป็นแก่น
ปัญหาว่างัดนะขึ้นบ่ ปัญหาว่างัดนะขึ้นบ่
เอาจะเจาะนะ เอาจะเจาะนี่ เออ งัดสองคน นี่จะห้องไว้
แก่นเนาะ
ปัญหาว่างัดนะขึ้นบ่
นี่เด้
สาไม้ออกแต่ทาง
ไปก่อน
สาไม้ออกแต่ทางแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ตันทาง
ปลาโลด พอแล้วมันขึ้นแล้วนี่ เอาลงแล้วว่าปลานี่ เข้าใจว่ามันไป
เรียบร้อย แฮงสร้าง แฮงสร้าง ฮอดหม่องคักเลย อันนี้ก็ได้ล้มรถใหญ่เลย